English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X ตอนนี้นะคะนีน่ากำลังเลือกอาหารทะเล เพื่อไปทำยำทะเลอร่อยอร่อยให้คุณผู้ชมชิมกันนี่ยำทะเล Spicy Seafood Salad Spicy Seafood Salad เดี๋ยวตอนนี้นีน่าจะนำอาหารทะเลเหล่านี้ไปทำยำทะเลอร่อยอร่อยให้คุณผู้ชมชิมกันตามนีน่ามาเลยค่ะ นี่เลยค่ะยำทะเลฝีมือของนีน่าเอง แต่คุณผู้ชมขาหน้าร้อนแบบนี้จะรับประทานอะไรก็ต้องระวังนะคะ เพราะอาจจะท้องเสียได้ง่าย ๆ ถ้าเราอยากจะเตือนใครนะคะว่า ระวังอาหารที่คุณกินด้วยไม่ยากเลยค่ะ Be careful what you eat. Be careful what you eat. ระวังอาหารที่กินด้วย ส่วนคำว่า ท้องเสีย diarrhea diarrhea ท้องเสีย ถ้าอย่างนั้นตอนนี้นีน่าขออนุญาตไปชิมยำทะเลฝีมือของนีน่าก่อนนะคะ รับรองสะอาดค่ะ สนุกสุดๆไปเลย ขอบคุณนะคะ Isuzu Mu X สวัสดีค่ะ